สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าตอนนี้ก็นิวค่ะ
บอสครับ
วันนี้ก็จบมินิคอนเสิร์ตของพวกเราสองคนแล้วนะคะ
อ่าตอนนี้ก็ ครั้งแรก ใช่ครับผม วันนี้ก็สนุกด้วยซึ้งด้วย
มันได้ครบทุกอารมณ์อ่ะเออ
เออมีฮาด้วยนะ
ก็ได้สนุกทั้งฮาทั้ง
ฮามัน
หลายๆอย่างซึ้ง
เด๋ อ ซึ้ง ซึ้งนี่หนักเลย ช่วงสุดท้ายก็
อืม
นี่เป็นรายการ BossNue Channel เหรอ ก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับพี่ๆแฟนคลับที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณมากที่ทำให้เราได้มีในวันนี้ทำให้เราได้
ค่ะ ใช่มีมินิคอนเสิร์ตในวันนี้เพื่อเห็นทุกคนแบบว่าเราพัฒนาอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ รักเรา
แล้วก็
เห็นทุกคนที่แบบมาดูเรารักเราอะไรเงี้ยผม
ก็รู้สึกดี
ก็เยอะเยอะแยะมากมายเหลือเกิน
แล้วก็อยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยอยู่กับพวกเราอย่างนี้เป็นนานๆใช่
ได้ อยู่กันอย่างนี้นานนะเอ้ยเพี้ยนหรือเปล่าเพี้ยนหรือเปล่า
นานนาน ประสานประสาน
อย่าเพิ่งภาษาตอนนี้
โอเค
ครับผมวันก็นี่ก็ต้องขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะอันนี้ยังดราม่าอยู่เลยยังอารมณ์ค้างอยู่เลย
นี่เพิ่งลงมาสดๆเลยครับ ลงมาปุ๊บก็นี่เลย กล้องมาสัมภาษณ์
อืม ค่ะ ก็ยังไงก็อยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะ แล้วก็จะรักทุกคนตลอดไปเหมือนกัน
ชิปะโก้